สวัสดีครับ แดด 7 โมง 9 นาทีครับ เลขสวย เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ นี่ครับข้าวโพดแปลงสุดท้าย ที่ว่าปลูกเมื่อวานนี่ครับ เลยผมศึกษาใหม่ผมทำเป็นทางไปเลยครับ แล้วคราวนี้ผมก็กดเอาผานสามกดลงให้มันลึกๆครับ กันน้ำไหลออกมานี่นะครับ คือกันน้ำให้มันล้นออกมานี่นะครับ ให้ไปนู่นครับให้ไปที่ป่ายูคาครับสวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้เด้อผลงานข้าวโพดที่ว่าปลูกปุ๊บฝนตกใส่ปุ๊บไหลเป็นทางเลยครับผมพี่น้องดูเองเด้อครับ มันไม่ได้ยากครับแค่อันนี้แค่ว่าเป็นออเดิร์ฟสำหรับการทดสอบในการทำปีแรกไม่เป็นไรครับ เองพอจับจุดได้แล้ว ปีต่อไปผมจะตัดครึ่งหนึ่งเลยครับ ตัดไว้ข้างบนนู่นจัก5 ไร่ครับ แล้วก็ตัดร่องน้ำลงป่ายูคานู้นครับข้างต่ำนู่นนะครับ ต้องทำงี้ครับไม่งั้นก็จะเป็นอย่างงี้ครับแก้ไม่ได้ครับ แล้วก็ไอ้แปลงนี่ครับ อันนี้ที่เป็นป่าเนี่ยเป็นถนนนะครับ ที่ว่าแม่แกจงไว้นี่ก็จะตรงกลางมันต่ำอ่ะผมจะดัน แล้วก็ยกร่องใหม่นะครับ เอาผานสามฉักร่องออกมาทางทิวนี่ครับ ให้ออกมาทางนี้ครับนี่มันเป็นคลองเก่าแม่เอาจ้างแมคโครเข้ามาขุดครับเองก็ไม่รู้อะไร ปีแรกไม่เป็นไรทำมาเถอะสวัสดีครับผมสายชลคนโก้เด้อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปมาครับ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับข้าวโพดนี่แหละครับ นี่ครับของที่ปลูกไว้ข่าเผือกหอมมาฉีดฮอร์โมนข้าวโพดครับ ที่ว่าป่ายูคานะครับ ถ้าใครดูผมประจำก็จะรู้อยู่เหลือจากฉีดข้าวโพดก็มาฉีดไอ้พริกครับฮอร์โมนฉีดพริกป้าพริกนี่ได้เก็บไอ้4-5ที่นะครับผมมาโยงไว้โยงภาษาโคราชเขารู้กันอยู่นะครับถ้าเป็นภาษาโคราชโยงก็คือว่านี่นะครับมาพรวนดินรอบๆต้นนี่ครับภาษาโคราชคนเฒ่าเองก็เรียกโยงเองก็โยงตามแกะก็นี่นะครับนี่ครับลักษณะการโยงพริกครับประมาณนี้แหละใครดูผมประจำก็จะดูอันนี้เศษเหลือครับเลยผมก็มาปลูกไว้กับริมสระตะไคร้หอมทำไปทั่วทีแล้วผมมาอยู่บ้านนี่ก็ปล่อยพื้นที่ว่างครับนี่ครับเชื่อผมนะครับว่า ตรงไหนว่างก็ปลูกเลยครับมันได้กินแน่นอนแหละครับของอะไรนะครับ ไม่ว่าแต่ปลูกอะไรครับชัวร์ 100% ครับ อย่างน้อยเองก็ไม่ได้ซื้อเขานะเอาพูดกันง่ายๆเลยคือของบางสิ่งบางอย่างเองทำเองได้ไม่ต้องซื้อเขามันดีหมดแหละครับสำหรับผมนี่ก็เบี้ยพริกมันมีเวลาปลูกเลยพี่พอไหมช่วงนี้ก็ข้าวโพดเสร็จแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะเหลือแค่ว่าไอ้หนอนข้าวโพดนี่แหละครับ แต่ว่ามันมีไอ้ทางแก้ มีหนทางครับ ผมจะบอกครับ ถ้าใครดูหนอนข้าวโพดไม่เป็นนะ ผมจะบอกให้ด้วยครับ ว่าระยะเวลาไหนที่ว่าควรดูไอ้หนอนข้าวโพดนะครับ แล้วก็มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ หนอนข้าวโพดที่ว่าเขาว่าหนอนข้าวโพดนะครับ มันมียากำจัดด้วยครับ ไอ้หนอนข้าวโพดเนี่ย มันไม่ได้ยากนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเองต้องเอาใจใส่ดูแลแค่นั้นแหละครับ หนอนข้าวโพดนี่ ว้า ถ้าได้ลงแล้วอีพ่ออีแม่เอ้ย ยิ่งกว่ายาเลยครับ เองต้องดูให้ดีครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวันหลังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้ดูนี่ครับ นี่ด้วย อ้อยคั้นน้ำ ภูมิใจอยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ทำเองกับมือ โอ้ อยู่บ้านนี้ไม่ต้องถามว่าเหนื่อยไหม ร้อนไหม ก็นั่นแหละ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เหนื่อยร้อนครับ ทุกอย่างมันอยู่กับใจดอก ไม่ได้เกี่ยวนะผมอะ นี่ครับ ฉีดฮอร์โมนเสร็จแล้ว เหลือจากการฉีดข้าวโพด นี่ครับ ผมก็ศึกษาจากผู้รู้แล้วก็มาประยุกต์ใช้กะที่กะไร่ของเรา อันนี้ผมก็จุดฟัน เอาจกถากถากถากแล้วก็จุดไว้ปลูกข่าด้วยครับ ช่วงนี้น่าจะว่างแล้วแหละ เดี๋ยวมาจัดการไอ้ธุระกับไอ้หนอนกันครับ หนอนข้าวโพดนี่แหละครับ นี่ตอนนี้ผมก็จะปลูกข่าไว้ครับ นี่เห็นไหมข้าวโพดผม ใช่มันเถอะ ปัญหาทุกอย่างมันต้องมีทางออก ปัญหามีไว้ให้แก้ครับ ไม่ใช่มีไว้ให้หนีสำหรับผม โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะไปกินข้าวแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวเอารถซาเล้งมาครับตอน กับสโลแกนของผมครับ คนขยันครับ ไม่มีวันอดตายแน่นอนครับ 100% ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอนนะครับ ถ้าชอบก็ถูกใจ ถ้าใช่ก็ติดตามก็แค่นั้นแหละครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับ จากผมสายชลโก้ สวัสดีครับ